ก็สวัสดีให้ผม joker515 นะครับ อยู่เกม HoN นะผม กับฮีโร่ Soulstealer นะตัวนี้ก็ห่างหายไปนานนะ อ่ะก็ตามมาทีที่ 14ครับสกอร์ 17-18 นะครับ ตามอยู่ 1 kill โซ kill 1 ตายถึง 2 ครับ
To the souls we go.
assist 2คือ 14 นาทีที่ผ่านมาเนี่ย ตามอยู่เล็กน้อยถึงสูสีใช่ไหม แต่หลังจากนี้อีกแป๊บเดียวครับแม่งขาดงงมากขาดได้ไง เราก็เลยต้องมาดูนะครับทำไมเกมมันถึงแบบ 15 นาทีที่ผ่านมายังไม่แย่ โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> มีโดนโดม โดนอะไรอย่างงี้ 15 นาทีเนี่ย สูสีนะฮะแล้วทำไมถึงขาดนะครับ มาดู Soulstealer ทันได้ว่าไงพาเรียบร้อย ด้านบนครับ บวกต่อลักหน้า เก็บโคนอสไปได้ อ่ะ ฝั่งเรามีโคนอสฟินเอ็มพาเดโว Soulstealer นะครับ carry 3 เป็นว่าแรมเพจนะฮะลักหน้าเดอะดาร์ก แซมผ้าแล้วก็ทันเดอร์นะฮะ ดึงโอ้โหแม่นด้วยครับเดโวเอาจานฟินสูมาครับแต่ว่าเดโวได้ไปก่อนครับเดอะดาร์กปาดฟินมาครับ ไล่ตีเดโวกัดช่วยครับฟินยิงป๊าบลักหน้ามาอีก <laughs> อ้าวเดโวเก็บ3เฉยครับผม
Oh, my precious.
มาจุดพลิกผันที่ทำให้ฉีกมันคือตรงไหน อ่ะโซเวล16อะตอนนี้มีวินบอลกันเดียว
Anything nice over there?
มี การติ๊กต้องการ
Take me to the sparkly.
ทันเดอร์ ดึงมาฟึบโอ้โหเฉียว นะเจอแซมผ้าข่างครับเดโวกาดก่อนนะครับ Soulstealer เดินมาอันตีบ้าบโอ้โหหายเลยฮะแล้วทันเดอร์ก็โดนนะครับ
Cha-ching!
อ๋อจุดพลิกผันคือฝั่งนี้อหรือเปล่าอ5ฝั่งโน้นแยกฟาร์มกันอยู่ทางนี้เดินเกมละ15 นาที
Take me to the sparkly. Time to cash in.
มาเลทเราก็เทือนอยู่เนาะ จะเล่นเลทก็ได้โถ มียังโครนอสทั้งคนนะครับออกเป็นนู
To the souls we go.
ขอคลิปหน่อยละกัน <laughs> ตีทีหนึ่งครับไม่ได้ลาดเอาดาดาฮะ เดโวดึงมาเสร็จฟินนะผมโอ้โหอะไรเนี่ย นะ2 นาทีสกอร์ไหลเป็นน้ำเลย
A devilish idea.
เอ็มพาดอกโลฮิวกับสมุดพัก
Cha-ching!
Take me to the sparkly.
มาโดนแน่เดโว นะครับแซมบ้าออกดาบเบรนนะ มีการติ๊กต้องการนะเดโวเยอะโอ้โหแล้วดึงครับไม่ถึงครับผม ออกระเบิดล้างปลอมมาแก้ทางแซมผ้าก่อน
A devilish idea. Oh, my precious.
นี่โคนอส โดม2ครับเดโวอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงนะมันอยู่ในโดมดีๆแล้วดึงทีหลังครับโอ้โหสวยจ้าโคนอสเก็บ2แต่พาแยกล่างมาเจอระเบิดลังปลอม Soulstealer ตีแต่ว่าเอ็มผ่านได้คิว โอ้โหเละเละเทะเละเทะ เมื่อวานเกมที่ผมเล่นเป็นอย่างนี้เลย
A devilish idea.
ไอ้แค่15นาทีแรกทำดีมากทำโหดมาก หลังจากนั้นแป๊บเดียวเละเละแล้วยอมเลยแล้วถอดใจเลยนะครับคือแบบ
Give it all.
สมมติว่าเราได้เปรียบแล้วกลับมาจะแพ้เนี่ยทีมแม่งจะถอดใจเร็วกว่าที่เสียเปรียบอยู่แล้วอะ เหมือนแบบเหมือนแบบ
To the souls we go.
ตอนแรกทำดีแล้วตอนหลังแย่แล้วแบบงุนหงิดตัวเองอะแบบว่า คอนแม่งไม่เล่นแม่งแล้วไปชดอะไรประมาณเนี้ย แบบจากดีอยู่อะงงเหมือนกันทำไมชอบเป็นอย่างนี้กัน ถ้าจากแย่แล้วแย่อยู่มันก็เฉยๆหรือเปล่าแบบว่า
Devilish idea.
งั้นก็แพ้แล้วนี้เล่นไปงั้น บ้า <laughs> ลังปลอม
Cha-ching!
เคลียร์คีย์มาไม่มีอะไร แต่ดูดีอยู่กับแม่ง เละเทะทั้งนั้นนะครับ อารมณ์เหมือนโยนนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้โยนนะ
Living nice over there.
แบบเหมือน ตอนแรกก็ดีแล้วงุนหงิดตัวเองนะทำนองนี้มันเลย
I must have everything.
ไหล แต่เดโวมาตัวทำเกมไงเด้งมาตัวหนึ่งก็ตัดคิวก่อน
To the souls we go.
ลำเพจลดเกาะดาบแดง นะดูว่า19นาทีโซคิวไป3คิวนั่นเอง ใจเย็นมีคิวเยอะตอนไหนวะเนี่ย มาเดอะดาร์กปาดมาเอาเอ็มพาดก่อนนะครับไป โอ้โหฟินได้แก <laughs> โซได้คิววันไหนอ่ะมาแล้วครับได้แซมผ้าอยู่
Take me
แล้วอลังหน้าว่าไง
up.
โซได้คิวกี่โมง มีแต่แครี่เนาะอ่ะใครคิวก็ได้เว้ย
Yes, yes.
โดนปลอม แล้วเอ็มผ่าไม่เคยเห็นสิ่งใครเนี่ย <laughs> สิ่ง จะสิ่งกี่โมงเอ็มผ่า เดี๋ยวบอกกระถาฟ้านะครับ
I must have everything.
ขอเป็นเกนจูโร่
A devilish idea.
Take me to the sparkly.
อ่ะฝั่งตรงข้ามก็ทำอะไรมีฟาร์มอยู่อ่ะ
Oh, my precious.
แต่วัวครับกดเห็ดมา เดินติดกันแล้ว
Yes, yes. I must have everything.
ดึงเลยน้อง เอาละครับเห็ดแตกอะเอ็มพาดกูโดนครับตีช่วยอะเอ็มพาดได้คิวแล้ว
To the souls we go.
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อไหร่โซกูจะพังงาดเนี่ย โอ้ได้แอซิดดาวโคนอสไลด์มาครับแต่ว่าจะโดมเดอะดาร์กป่าสวนเอาโดนผ่าแรงเอ้าโคนอสโอ้โหตายเลยครับไม่ทันโดมเอ้าเดวูดึงโอ้โหทันเดอร์ครับโซกำลังตีฮะแล้วเมื่อไหร่จะได้คิววันนี้ ลักหน้าไปไหนจ๊ะ
Anything nice over there?
ลักหน้า มาแล้วครับได้คิวแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนตายถึงจะได้อันตีระเบิดไปครับโอ้โหเดอะดาร์กหายเลยฮะแหลมว่าไงครับเอ็มพาโดดให้ครับตีอยู่ปิดทางสวยทีเดียวครับแล้วมาแล้วฮะ3ตัวครับกว่าจะได้คิวนะ
The sparkly.
แม่งได้แต่แอซิดเอ้าไปไหนเพื่อน เอาไปช่วยกันก่อน เลย
Oh, my precious.
โอเคได้อยู่ปั๊มกลางนะครับ จะได้คิวว่าต่อเมื่อแบบเพื่อนแม่งตายไปแล้วอะ
Devilish idea.
เพื่อนอยู่ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยได้แต่แอซิด คอนป้านี่คนน้อถามนะครับ อย่างที่บอกว่า15นาทีแรกสูสีนะครับแต่ผ่านมาแป๊บหนึ่งเกมแบบไหลอย่างกับน้ำเพราะอะไร
Yes, yes.
เอาเป็นดาบแดง หรือเพราะทางนี้อแหละทางนู้นแบบว่าไม่อไงแย่งไง เวลาเล่นเนี่ยแบบว่าทีมทำอะไรไม่ได้อ๋อดิอ๋อดิอ๋อดิเอ้ยบางทีแผนนี้อาจจะได้ผลก็ได้นะครับ แบบพอสู้ไม่ ได้เลยแบบสูสีไม่รู้จะทำอะไรอ๋อดิ
Anything nice over there?
แต่ทีมก็ต้องพร้อมด้วยนะ ทีมก็ต้องพร้อมเล่นด้วย ในฟินอลพีคงพีเคมาแล้ว
Hey, don't keep it all for yourself. Yes, yes.
นะหลังหน้าก็ฟาร์มหาตังค์อยู่ จะเอ๋ เจอทันเดอร์ครับโคนอสไลด์ไปตีครับเริ่มได้บ้างแล้วโคนอสกูโดนบ้างไงทีนี้อ้าวโคนอสโดนก่อนนะครับโซเก็บ2ครับตีอยู่เก็บ3ว่าไงลังหน้าป้าบเก็บ4โอ้โห ได้ไป4อะไรไม่เห็นยังเข้าไม่ยังไม่ถึงนะครับ ไม่บทจะได้คิวก็ได้นะ
Time to cash in.
อาจจะแบบจังหวะชีวิต <laughs> เฮ้ยตอนแรกไม่ได้คิวเลยตอนหลังได้หน่อยเว้ย เล่นเกมแนวนี้อาจจะใช้ดวงด้วยเหมือนกัน อ้าวเขาวอดนะครับ
Hey, don't keep it all for yourself.
แต่เพจ โดนละปาบ ปาบปาบเรียบร้อยครับผม
To the souls we go.
วอนี้เก็บ 5แต่ว่าไม่ตายเพราะว่ามันทิ้งระยะเกินไป
Time to cash in.
เลยแตก ปรินฟินยิงไปเพื่อนฟิน มาเอ็มพาสิงแล้วครับตีป้าบป้าบโอ้โหเดอะดาร์กล่วงแล้วแสมพาว่าไงเกม2ครับทันเดอร์ผ่ามาตีโอ้โหได้ล้างหน้าเฉยเลยครับโอ้แล้วฟินแบ่งไปตัวหนึ่ง และอิมมาโอ้โหอิมมอร์ทัล 15-2นะเท่ากับว่า มันตายไปก่อน 0-2 ดิถูกไหมแล้วมันคิว 1-2 2-2 แล้ว 15-2 เลยอิมอ่ะแปลว่าตายไปก่อน2ตัวแรกเนี่ยตอนนี้ โอ้โห แบบเดโวดึงมาไม่งั้นโดนอติ ระยะใกล้จะตายพอดีนะครับ ไม่
Hey, don't keep it all for yourself.
จังหวะจะเกิดก็เกิด แล้วไม่เล่นแล้วมั้ง ไอ้แรมเพจ
To the souls we go.
มีการโหวตยอมแพ้แล้วครับโอ้โหดูดิครับ15ทีมา 0-4 นึกว่าเกมจะตึงไปมาอ้าวไหล เปลี่ยนคนเล่นหรือเปล่า
I must have everything.
<laughs> เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน5คนไม่ได้มาสวย สไลด์มาอ้าวโดมงี้ก็สวยดิเพื่อนเก็บ2อ่ะแล้วแบ่งไปตัวหนึ่งแล้วกัน ไม่อยากเอาเยอะ <laughs> ตอนนี้สกอร์มา17แล้วครับแซงโฮนออะไรครับผม แรงปลายครับแรงปลาย อูแล้วออกของเทือนเลยครับคีดิคอล
Take me to the sparkle.
ดาเมจไอ โซติวแรงอยู่แล้วจากวิญญาณและเอ็มพาสิงอีก
Don't keep it all for yourself.
แล้วมีกระทาฟ้าอีกโอ้โห แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งนะครับชาร์จ มีกระทาฟ้าเนี่ยมัน50ชาร์จใช่ไหมแต่พอเอ็มพาร์ล่วงนะครับมันต้องเก็บชาร์จใหม่ชาร์จแล้วกลับไปเหลือ
Dance over there.
40 หรือเปล่า อ๋อก็ยังคงอยู่อ่ะโอ้อย่างนี้ก็แจ๋วดีครับผมเข้าใจว่า ถ้ามีเอ็มพาร์ก็ได้50เอ็มพาร์ล่วงก็เหลือ40เว้ยไม่เว้ยยกเว้น เราตายนะครับชาร์จยังอยู่50เหมือนเดิมนะ
Time to cash in. To the souls we go.
โอ้อย่างนี้ก็แจ๋วเลย เพราะว่ากระทาฟ้าแม่งช่วยแต่วิญญาณ สวย โอ้โหเกม2อ่ะ โอ้ยเอ้ยโดนลากเขาบอกแล้วเอ้าไม่โดนไม่โดน ไปไหนอ่ะดึงมาเกี่ยว
I treat myself only with the finest jewelry.
โอ้ยโอ้ยกำลังปลอมตี สองทางแล้วบาล่างบาล่างไปเอาบาล่างดี กว่า
Time to cash in.
โดนเฉยครับตอนนี้ฟินยิงอยู่อันเดอร์พานี่ฟินได้ น่าจะเอาจบเลยละกันนะครับดึงมาโดนลักหน้าครับป้าโอ้โหทีเดียวล้วงเด็เจอคงเจอครีเอ็มพาสิงนะครับ ความแรงแรงอยู่แล้ว วิญญาณนี่ เท่าไหร่วะ50ดวงดวงละ2 damage ก็100 damage แล้ว
I must have everything.
พี่น้องอะไรเพื่อน แต่ผ้ามาข่างฟินครับมีไปชูช่วย โอ้22ครับดึงมาโอ้โหเจียว
Yes, yes.
นะตีต่อเข้าไปในบ่อเลยเข้าไปในบ่อไปบ่อเลยแล้วกัน23นะแต่ว่าอ่อยไง ให้มันปิดตำนานบ้างแต่มันถอดใจ <laughs> ดึงอ่ะตรงนี้ ดึงคนออสโดมนะครับล้างหน้าปาร์ตี้ ปิดบอร์ดก่อนแล้วกัน เลื่อยสังหาร โอ้โหดึง หลบไม่พ้นนะเดดาปาดกับบอ ไปคอนเนี่ยไม่เล่นเอ็มสู้ไม่ได้แล้วก็คอน เดี๋ยวโบว่าโอ้โหจะสเปียร์ ไม่วอร์ดอะเพื่อนจะได้เห็น แต่ดึงไว้เดี๋ยวก็โดนมันก็อยู่อุ้ยคนนอตตายนะคนนอตว่าไงครับโอ้โหผ่านได้ยิวะแต่ว่าแยกล่างมาโอ้โหมันหลอกให้ออกมาตายครับโอ้โหฟิน หน้าบ่ออุ้ยโอ้โหตาย แหมเดี๋ยว เอ้ยทันเดอร์มีผ่าเปล่าตายหมดนะหลายลำเพจตีมาว่าโคนอสแยกล่างฮะแล้วตายเทเอ้าทันเดอร์ผ่า นี่ฟิน มีบริงฮะแล้วซูมาติดนูครับอ้าวแล้วฟินล่วงครับเซทันเดอร์ โดนละมึงโดนละมึง ทันเดอร์แชทสเปียร์ ยังไม่คอนอีกอ้าวครับ มาเกินมาแล้ว โอ้วิญญาณหายไว้เยอะเหลือ31ดวง เพื่อเกมพลิก ตอนแรกเกมเรายังตามเรายังพลิกเลยเพื่อมันก็เพื่อพลิกกลับบ้างดิ เพื่อพลิก2ตลบ นั่นเองบิงหลบทันครับมา โอ้แต่ว่าวิญญาณไม่มีไม่เป็นไรครับเก็บช้าจากฮีโร่เอาไว้ดีแล้ววอลมาก่อนฮะตีทันเดอร์ครับป้าบดูดิโอ้โหเก็บจากฮีโร่นี่ขึ้นเต็มหลอดเลยนะครับมาไปไหนครับโอ้โหวันตีเก็บ3เก็บ4 โอ้เรียบร้อยครับ27ไปแล้วครับไม่เอา3ทางด้วยครับ แบบคิวยังไหวมันจะยอมแพ้ง่ายๆ ทีเดียวอุ้ย อันนายจนได้นะครับ
Money, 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 money.
โอ้โหอิมอันนายครับตอนนี้ ไม่น่าเชื่อ15ทีแรกทรงไม่มีเลย carry อ่ะ15ทีแรก carry กลาง15ทีแรกคิวตัวเดียวอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีทรงเลยเพื่อนด่าแล้วเนี่ย ผ่านมาอีก15นาทีหลัง แม่งโหด เฉยอ่ะงง
Anything nice over there?
นะเสน่ห์ของเกมนะครับ ไป แบล็กแตกแล้ว
To the souls we go.
เลยสังหารอ่ะโห29แล้วครับ30ไปแล้ว <laughs> บทจะได้คิวก็ได้เว้ยแรกๆไม่ค่อยได้ หลังๆยังไงก็ได้โอ้โห31ไปแล้วครับนี่ฮะโอ้โห32คิวครับ บ้านแตกแล้วครับเก็บไปอีก4ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย